แซ่บวะ แซ่บวะ อร่อยหลายวะ
เอาอย่างนี้นะ
เอานี่มาลูกเนี่ยเอา
นี่แหละ เสียบหลายอยู่เนี่ย เสียบหลาย ฮะ
เออคักแท้วะ
จักรยานมันกินเขาวันนึงไปซื้อ
เดี๋ยวกินก่อน
เอาออกน้ำแมวเนี่ย นะ ไม่ว่ากิน
บักลา ไปหาพ่อบักลาอยู่น้ำยาจักสองมื้อเด้อ
เอา พ่อน้ำพองเนี่ยแหละ
อืม
นะ
เสียที่ส่งบ่มีเบิด
เอาพ่อน้ำพองเนี่ยเนี่ย เออเราไปอ่านเขาว่า
บ่เบิดไปห่อกับบ้านเจ้ห่อได้
ไม่จะมากินอยู่ โอ้ขาดนี้แน่นอน
มันโหลดหุ่นมันโหลดหุ่น
เอาเท่านี้ละ เออ กินน้ำมันไหล มันบอก เชื่อว่า
นั่นเจโมไก่วิ่งกันมันเผ็ด มากินนี่เดียว
กินอะไรมันอีกอ้วน
เอาไก่ไหนลูก
ดูเลยเออ
เผ็ดเผ็ดไอ้นั่นเผ็ดเผ็ดลูก
นี่นี่
เอาอันบ่เผ็ดให้น้อง
เอา
เออไก่ป๊อกกันไก่ป๊อกไก่ป๊อก
แน่นอนเหรอ
กินดีๆลูกกินดี
กินน้ำ น้ำ
ๆเองจอยเด็กกินแต่อันอ่อนๆ
มันว่าอยากกินแค่หมู
กินบ่ จะไปกินพร้อมกับอีบีก็ได้น้องสองห้องอะ มันค่อยบ่ได้ไกลมาฮอดบุรีรัมย์
เป็นอย่างอะไรมันอยากกินชาบูมีไหล
เอาซาบูเนี่ยมันพลอยเด้
มันมีกินชาบูเดี๋ยว นี่ เอา บอกเห็ด มันสบายกว่ากินไหม
เป็นไป
เฮ้ย
อืม แซ่บบ่แซ่บบ่
เอากินดีเหรอวะ
เฮ็ดจังไดแซ่บอ่ะ เห็นบ่
เอาโยกเอาลูกโยกเอามันความเอามือนั่นนะโยก เออโยกลงไปโยกลงไป
แต่ว่ามันไม่ได้อยากกินไก่หรอวะมันอยากกินน้ำโคก
เออ มันมีหลอดอยู่มันมีหลอดอยู่
เอาจะไปดูมือมัน
น้องกันเลยอ่ะ
ปากมัน
กินแต่หนังพ่อเลย
วันนี้กระดาษทิชชู่ให้เช็ดปากให้มันได้
โมจะเชื่อ
กระดาษทิชชู่เบิดเว้ย
เพิ่นเช็ดปากให้น้องหน่อยเพิ่น
เอ้าไม่ใช่แต่แค่อะไรแค่อันนี้เหรอ
โอ้ย
นี่
ใจลีเนี้ยเราพลัง
อหย่างนั่นเลยใส่เนี่ย
เขาบ่มีอีกตัวยังปกติเขาสิมี
น้องพีมันสิความมันสิความมือจับไป
พอเลย
กินแต่แป้งเลยวะ
กิน KFC กิน KFC
คิ้วแก้วน้ำสิความแน่น้องพีความแน่น่ะ
อะไรเยอะเหตุแล้ว
มึงมาดีห่วงเองเอาตังค์มาทางอื่นห่วงตังค์ไม่หลับผม
ยกนี้จากมันอย่าง
ใช่ผมเพื่อน
บางทีก็กินแตะหนังเอา
ถูกกินก็มีแล้ว
เอา
แมง อับ อืมจ้าจ้า
สูสั่งหมู่ใดว่าคือได้แตะไก่ตอนใหญ่ เด็กน้อยมากินน่ะบ่ต้องสั่งไก่ตอนใหญ่จังซี่
ด้วย
เมื่อบอกว่าตีครับ
ฮะ
ด้วย
ฮะ
ด้วยน้ำโคก เอาหมูนั่น
แต่ เอามันบ่มีอันนั้นบ่
เขาบอกว่าถ้า499ไม่มีเครื่องดื่ม
อ๋อ
เดี๋ยวเอา
ตะพาดไข่ก็บ่ได้แม่นบ่ อือ
แต่ยังว่ามันไม่กินโค้มันไม่กินไก่นั่น
ไปแล้วมั้ง นะ เอาของผมนะ รู้แล้ว
ยายจะบอสอบป่ะยาย
โอ้ ได้สองยังไงได้กินนะ
สมัยนี้เขาบ่มีเหรอ
นั่งเหรอ
มานั่งให้หยังค่ะ
นั่งเลย
มานั่งเรียน มานั่งเรียนให้หยัง ฮะ
เหนื่อย
เมื่อย นั่งถ่ายคิ้วบอกหยัง
มูไม่รู้เลยมาเลย
ฮะ
ไม่ทำไม่จ้า ผู้ใดสมัยเนี่ย ยังไม่ใช่ตลอดเลย ไม่กล้า ไม่ขอภาพ
หืม
ภาพนะ
ก็ไม่เห็นออกมาหรอกก็บอกแล้วเด้ว่าอยู่ทางออก นั่งดีๆลูกนั่งดีๆ รอพี่คิวจ่ายเงินค่าจักรยานอยู่เบิดหลายแล้วไอ้หนึ่งมึง
เยอะๆ แต่ว่าเห็นกลัวเป็นช้างนครปะ
ฮะ
กลัวเป็นช้างนคร
จ้ากวาง นางบอกว่าเห็นไหมกวางเป็นซานตาคลอส
แล้ว
Merry Christmas
ทำเป็นวันที่สามารถ
กูว่าอยู่ ว่าหอมมันมีซ้อนอยู่ใส่ว่ะ
สามารถต้องตกแป้งมาเขาเด้อ
จ้า
เรียกตลาดน้ำ
อีหล่าพอไปเนี่ย พอไป
โอ้ดับ
เอาหยังอีกบ่
เรา มาแล้ว
เอาของเหรียญจ่ายเงินแล้วคือว่าเอามา
โอ้ยลูกชาย
ฮะ อะ ไปไหมเฟิร์น ไปเอาของเหรียญอยู่มังหันไปลาไปเรียน คนเก่งไป ซื้อของเหรียญมาแล้วบ่น้ำถือเอาเลยพี่น้อง
อ้าวอย่าให้น้องเป็นคนเดียวเลยนะ โอ้
เอาถือเอาของเหรียญ ยกให้เพื่อนเบิ้งน้องพิมพ์ได้ของเหรียญจ้า ของเหรียญนี้หยัง
ขอไหนชื่อว่าอัน
คือว่าหยังถามพี่จ้อยเบิ้งอ่านทางไหน ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอจริง
บ่มีนี้จะผ่ายืด
เหนื่อย
มันต้องไปตลาดนัด
ว่าเนี่ย
ไป
พุ่นน่ะเบยพุ่นน่ะปาดปาดปาด ของเล่นใหม่พี่คิวของเล่นใหม่พี่คิว ไป
ครับ
ครับ วิเกิน ถือเอาถือเอาของเล่นไปของเอาคือหัวเบาพี่ขึ้น
แล้วไปเขาใจตรงไหน
ไป โอ้ ไปไปไปของเล่นพี่คิวได้แล้ว กลับบ้านกันค่ะ ไปไปกลับบ้านกันบ๊ายบาย เบิ้งด้วย ดูทางด้วย ดูทางด้วยลูก ช่วย ได้ของแล้วก็จะกลับบ้านแล้วจ้า ใส่พี่คิวรถอยู่ไหน พี่จ้อยก็ไปน้ำเขาอีกแต่ ฮะ ไปยัง จำได้บ่ล่ะ อีจ้อยก็สิกลับไปอีกแล้ววะ แล้วจังไหน กลับบ้านกันกลับบ้านกัน
คุยใส่หรอนั่งไม้คุม
อ่ะบ๊ายบายแล้วกลับบ้านกันแล้วบ๊ายบาย